นี่นะคะ เอาน้ำมันงาดำสกัดเย็นมาให้คุณแม่ทานค่ะ นี่ค่ะ มอบให้กับแม่ค่ะ แม่เป็นอะไรบ้างนะตรงเข่า
ก๊อบแก๊บ มันก๊อบแก๊บ
ไหนมันดังก๊อบแก๊บแบบไหนลองดูสิ มันดังกรอบแกรบเลย
ก๊อบแก๊บ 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 นั่งยองๆ ก็ได้
มันดังกรอบแกรบกรอบแกรบแบบนี้ก็เลยสั่งโปรติว่างาดำสกัดเย็นมาให้คุณแม่ทานนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกสัก 1 เดือนว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ โปรติว่าแบล็กซีดเขาบอกว่าจะช่วยผู้ที่เป็นข้อเข่าอักเสบ ปวดข้อปวดเข่า ข้อเข่าเสื่อมนะคะ สามารถทานได้ค่ะ จะช่วยลดอาการปวด แล้วก็ข้อเข่าที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะ ก็จะช่วยได้ เดี๋ยวให้คุณแม่ทานค่ะ